รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับบุษราคำกรุ๊ปกนกโปรดักต์บุษราคำเรคคอร์ดร่วมใจเสนอรายการ เกษตรบันเทิง
เกษตรบันเทิงมาแล้ว
โทรศัพท์มาแป๊บนึงหนู
อ้าวทำไมไม่รับล่ะคุณ
กำลังจะรับนี่ไงรัวมา
อ๋อ
โอ้แม่โทรมา ฮัลโหลแม่ โอ้ไปทอดแล้วแม่ไม่ได้เลยได้แต่ปลากระดี ปลากระลิดแม่ไม่ได้หรอก
ปลาสลิด
ปลาสลิดนะไม่ได้หรอก
แม่จะกินปลากระลิดขึ้นมา
ไม่อยากกิน ตังค์ก็ไม่มีซื้อนะเอางี้เมื่อกี้เพื่อนชวนไปบางบ่อแม่เขาบอกว่าไปร้านนะเจนัดอะไรเขาจะมีปลาสลิดเยอะเดี๋ยวผมไป ซื้อมาให้แม่สัก2-3 ตัว
2-3 โล
2-3 โลนะแม่นะ
ไปถึงบ่อแล้วคุณ
เพิ่งบอกใช่ไหม
ถึงบ่อปลาเขาเยอะ
ครับครับเพื่อนบอกไปถึงบ่อปลาเยอะแม่ใจเย็นนะใจร่มๆนะกลืนน้ำลายไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยกินปลาสลิด
รอสัก3 วัน
นะวันดีนะแม่นะท่านนี้นะแม่ครับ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 
หยอกล้อแม่เล่นผมเป็นคน
แม่ชอบกิน
ดีดีดี
แล้วคุณเมื่อไหร่โทรไปเคลียร์ว่าเสร็จหรือยังปลาสลิดอะไรจะไปได้ไหม
โถคุณก็ใจร้อนเหลือเกิน
แม่อยากจะกิน
โอ้
ติดต่อเลยโอ้ตาย
ทั้งคุณทั้งแม่คุณใจร้อนทั้งคู่นะเราเนี่ย
ไปทอดก่อนดีกว่า
ใจเย็นๆนั่น
ผมใจร้อนแม่อยากกินปลาสลิด
เดี๋ยว โทรให้
เอาโอเค
ว่าเขาพี่เอกอาจารย์ออสเขาโอเคยัง
เรียบร้อยยังพร้อมที่เราจะไป เจ๊ยยัง
ฮัลโหลฮัลโหลครับ
ติดแล้ว
ครับสวัสดีครับอาจารย์ อยู่ที่บ่อหรือเปล่าครับผมอ๋ออยู่ที่บ่อแล้วเหรอครับ
โอ้โหเยี่ยม
ไอ้บ่อปลาสลิดเนี่ยแหละครับที่ว่าเรานัดกันไว้นะครับผม ฮะ บ่อขยะ
เอา ไปทำไมบอกอะไร
อ้าวอุ้ยขอโทษครับท่านขอโทษครับขอโทษครับ
ทำไม
ติดอบต.
อบต.ทำไมไม่เกี่ยวอบต.
บ่อขยะไงเขาเก็บของขยะมูลฝอยไปทิ้งที่บ่อบำบัด
โอ้มันไม่ต้องโทรแล้วคุณหนูไปกันเลยดีกว่า
ทำไม ไป
ใจร้อน
หิว
หิวแล้ว
โอ้ ไป
ไปนั่งโทรอยู่เสียเวลา
แล้วแต่คุณ ไปเอานี่กลับไปด้วย
ค่าโทรศัพท์ไม่มีตังค์โทรอยู่ได้ไป
ได้มั้ง โอ้ยฝ่าจะมาถึงกันได้
ถึงพอดี
นี่ไงเจอพอดีเลย
ใครฮะ
สวัสดีฮะเจนัทสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเจนัท เอ้า
อยู่นี่ค่ะพี่เจนัท
ฮะ
อันนี้ไม่ใช่
<laughs> อันนี้ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อสวัสดีครับเจนัทครับผม
อ๋อนี่เจนัท
แล้วอันเนี้ย
คุณย่า
อ๋อสวัสดีย่านัท
ย่า นัทไหนเล่า
อะไรอ่ะ
ชื่อเขาชื่ออะไรถามสิ
ก็วันนี้ย่าเขานัดเรามานี่
อ๋อ
นัดมาที่ร้านเจนัทไง
ร้านนี้ร้านขายปลาสลิด
ถูกต้อง
มีต้อง รับซื้อ บ่อปลาทุกบ่อ แล้วก็มาตากแห้งแถวนี้
ใหญ่ที่สุดในย่านนี้แล้วล่ะคุณ
โอ้โหมีความสุขจริงปลาที่เนี่ยประธานโทษคุณหนูฮะ
ครับผม
ผมอยากจะรู้ว่า ปลา ที่ไหนอ่ะ ถูกที่สุดปลาสลิด
เอ้าก็ที่บางบ่อนี่ไง
ที่บางบ่อ
บางบ่อถูกบางบ่อแพง
ทำไมนะครับ
ไอ้บ่อที่ถูกอะปลามันตัวเล็ก บ่อที่แพงปลามันตัวใหญ่
แล้ว
แม่คุณย่าครับเจ้า
มันแตกต่างกัน
แตกต่างเลยคุณ
และบ่อไหนอร่อยที่สุดครับ
บ่อนะอุ้ยอร่อยทุกบ่อนะเจ๊นัท
อร่อยทุกบ่อแต่ที่นี่อร่อยที่สุด
โอเคเห็นไหม
นี่
ถูกต้อง
สมัยก่อนไม่อยากคุยนะ
ครับผม
ก็ทำฟาร์มปลาเหมือนกัน
เป็นไง
ร่ำรวยครับ
นี่
ผมรวยจากฟาร์มปลาผมก็เอาเงินจากฟาร์มปลาเนี่ยไปทำฟาร์มกุ้งต่อ
รวยไหมฮะ
รวยครับ
สุดยอด
พอรวยจากฟาร์มกุ้งปุ๊บผมก็เอาทั้งฟาร์มปลาฟาร์มกุ้งเนี่ยเอาไปทำฟาร์มกบ
โอ้โหเยี่ยมเลย
พอรวยจากฟาร์มกุ้งฟาร์มปลาฟาร์มกบปุ๊บ ผมเอาไปลงน้ำเต้าทีเดียวเลย
รวยยิ่งขึ้นไป
หมดตูดครับ
เอาทำไมอ่ะ
ออกปู3 ดอก
อันนี้มันการพนันแล้วคุณคุณย่าเชิญคุณย่าเชิญ คุณย่า
ขอ 2,000
โอ้ย อันนี้เดี๋ยว อ้าว มาพอดีเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเจนัทครับ
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับ อันนี้คุณย่าเจนัทครับ
เอ้าเหรอ เอ้าแล้ว
ค่ะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คนนี้
โอ้โห
เราจะได้รู้ความจริงกับเจนัทแล้วเอาเชิญเชิญเชิญหน้าก่อน
ครับเจนัทครับตอนนี้อยากจะรู้ว่านะฮะเมื่อกี้คุยกับคุณพ่อมาเยอะพอสมควรแล้วล่ะแต่อยากจะรู้ว่าได้เทคนิคหรือว่าเรียนรู้อะไรมาจากคุณพ่อบ้างเรื่องเกี่ยวเรื่องการทำปลาสลิด
ก็ได้เทคนิคหลายอย่างค่ะก็ตั้งแต่การทำรสชาติแล้วก็เรื่องลูกค้า เราก็ตั้งแต่ท่านที่เรียนจบมาก็คือจบบริหารมาอยู่แล้วเราก็เอาที่เราใช้อะค่ะ เกี่ยวกับที่ร้าน
จบปริญญาตรี บริหารธุรกิจ
บริหาร
อ๋อจบที่ไหนจบที่ไหนครับเนี่ย
รัตนบัณฑิตค่ะ
อ๋อรัตนบัณฑิตด้วยนะคะจบมาแล้วก็เลยมาทำเป็น
ใช่
เรียกว่าเป็นธุรกิจที่ครอบครัวเลย
คนรุ่นใหม่
สร้างพวก product สร้างพวก บรรจุภัณฑ์ต่างๆขึ้นมาเพิ่มแล้วก็มีลูกค้าติดเยอะขึ้นนะคะตั้งแต่ เราออกมาก็คือเหมือนกลับมาช่วยธุรกิจครอบครัวให้แบบมันใหญ่โตขึ้น
อ๋อก็คือมาดูเรื่องการตลาดให้ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วคราวนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจอยากจะติดต่อหรือจะซื้อ
ได้ค่ะ
โดยวิธีใดบ้างเดี๋ยวนี้มี
ตอนนี้มีจัดส่ง Inter Express นะคะแล้วก็จะส่งทางแฟลชค่ะแล้วก็เคอรี่แล้วแต่ลูกค้าค่ะว่าลูกค้าต้องการจะส่งสะดวกทางไหนค่ะแต่ถ้าเป็นช่วงปลาที่เป็นปลาแดดเดียวจะต้องจัดส่ง Inter Express นะคะเป็นแบบ มันจะสดมากค่ะเพราะว่าเป็นขนส่งห้องเย็น
นี่เขาเรียกว่าทันสมัยมากพี่ออสครับ
แล้วก็ เอาติดต่อตรงกับเจนัทเลย
ได้ค่ะติดต่อตรงค่ะเบอร์โทรศัพท์ 061-419-4166 ค่ะ
ซึ่งทางรายการเราก็จะเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ด้วย
เอาได้ด้วย ถ้าออนไลน์นี่จะต้องมี Facebook แล้ว
ค่ะ Facebook ก็ ร้านเจนัทปลาสลิดค่ะ
เจนัทเลยนะ
เจนัทปลาสลิดเลยค่ะ
เป็นภาษาไทย
ตรงค่ะเป็นภาษาไทยเจนัทปลาสลิดเลยค่ะ
แล้วตอนนี้ คุณพ่อทำตำแหน่งอะไรเนี่ยนอกจากให้วิชาไปหมดแล้วเนี่ย
คุณพ่อก็ช่วยดูเป็นบางอย่างค่ะลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะอบรมลูกน้องค่ะ
บริษัทเคดีทาวน์กรุ๊ปจำกัดผลิตและจำหน่ายเหล็กนั่งร้านวัสดุก่อสร้างและรับซื้อเศษเหล็กโลหะจากโรงงานอุตสาหกรรมรับออกแบบสร้างบ้านอาคารทุกชนิดอย่าลืม
กนกโปรดักต์ ผู้นำด้านระบบน้ำและอุปกรณ์การเกษตรที่ครบเครื่อง ครบครัน ครบวงจร เพื่อเกษตรกรไทยได้ก้าวไกลในระดับประเทศและระดับโลก สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 02 451 1111 หรือ www.kanokproduct.com
มาแล้วรำวงพื้นบ้านตำนานสามช่าด้วยระบบไฟแสงสีเสียงนักร้องดารานางรำตลกเต็มเวทีสนับสนุนโดยบริษัทบุษราคำเรคคอร์ดติดต่อเลย 0839155926 ออตเทอร์โบ
ครับเจนัทครับ
ค่ะ
อันนี้อะไรครับเนี่ยเหลืองๆ
ไข่ปลาสลิดค่ะ
เอาเลยโอ้โห
ไข่ปลาสลิดแท้เลยค่ะ
น่ากินมากเลยนึกว่าทอง
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์เอก
ฮะ
รู้ไหมว่าโลละเท่าไหร่
โลเท่าไหร่
300 บาทค่ะ
300 บาท
ค่ะ
300 นะไม่ใช่ถูกนะ
นี่น่ากินนะ
ค่ะ
โอ้โหปลานะครับแล้วก็ทางโน้นเป็นไงบ้างพี่ออส
ครับ เรามาถามเรื่องไซส์ปลานิดนึงว่า
ค่ะ
อันนี้180อันนี้220อันนี้260เนี่ยมัน
อันนี้จะประมาณ6ตัวโลนะคะ 260 ที่ร้านเนี่ยคือใหญ่สุดจะขายแค่260
อ๋อ
บาท
ในตัวที่อร่อย
ค่ะอร่อยเท่ากันหมดเลยค่ะทุก
ครับ
อร่อยเท่ากันหมด
แล้วอยากจะทราบอะไรจะดูไงว่าปลาเนี่ย
ไซส์ค่ะ
มันใหม่สดแบบเนี้ย
ค่ะ ต้องเป็นแบบนี้นะคะต้องมีสีชมพูอมเลือดตรงเนี้ยค่ะแล้วก็เนื้อตัวเนี่ยเขาจะแบบใสๆถ้าออกเป็นเหลืองขุ่นนั่นแสดงว่าเก่าค้างนานค่ะ
เก่าแล้ว นี่วิธีการดู
อันนี้คือใหม่แต่ที่ร้านนี่คือถ้ามายังไงก็ใหม่ค่ะเพราะว่าที่ร้านทำวันต่อวัน
วันต่อวัน
ค่ะใหม่สดทุกวันไม่มีปลาค้างเก่า
มีหน้านะที่เราอยู่ตรงนี้ลูกค้าเขาเยอะมาก
ค่ะ
นะมาซื้อก็ไม่หยุดเลย
ค่ะ
โอ้โหอย่างนี้เจนัท แบบเนี้ยอยู่ได้กี่วันเนี่ยถ้าเราตากแบบเนี้ย
อ๋อตากแบบนี้ใช่ไหมคะต้องแช่ช่องฟิตนะคะอยู่สมมติว่าตากวันนี้เช้าก็อยู่ได้ถึงช่วงเย็นแต่ถ้าแช่ฟรีซนะอยู่ได้เป็นเดือนแต่เราก็ไม่แนะนำให้ลูกค้าค้างไว้เป็นเดือนเนาะแนะนำให้ซื้อสดใหม่ดีกว่า
อยู่ ครับนี่คือวิธีการเก็บ
อย่าง ค่ะวิธีการเก็บ
แต่ว่าถ้าทานใหม่ๆสดๆเนี่ยมันจะอร่อยอยู่แล้ว
อร่อยอยู่แล้วค่ะ
ครับก็เราขายทุกวันนะ
ค่ะ
จะขายปลีกขายส่งตรงนี้อยากจะแนะนำพี่น้องที่ชมรายการเกษตรบันเทิงทางช่อง 5 นะครับติดต่อซื้อได้กับร้านเจนัทเลยนะครับ
ค่ะ
ของดีขายถูกทั้งปลีกทั้งส่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอาฝากร้านหน่อย
ค่ะ ร้านเจนัทนะคะ ตั้งอยู่สุขุมวิทสายเก่ากิโลเมตรที่ 62 ค่ะ แล้วก็ถ้าช่องทางติดต่อนะคะ ให้โทรที่เบอร์โทร 0614194166 นะคะ หรือไม่ก็ add ไลน์นะคะ เป็นเบอร์โทรหรือ ID ก็ได้ค่ะ 0614194166 ค่ะ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรค่ะ
ครับ โอเคครับวันนี้ขอบคุณเจนัทมากครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นลูกเต๋านี่นะครับ
คือถ้าผ่าเป็นลูกเต๋าแล้วเราทอดเนี่ยนะครับ
ครับ
มันจะมีความกรอบ
กรอบ
กรอบอยู่นอกรอบนอกแล้วก็คือจะมีความกรอบมากกว่าความนุ่มแต่ถ้าเราจะทำให้
เลยครับ
นุ่ม
ครับ
มากกว่ากรอบก็คือผ่าแค่นี้พอครับผม
อ๋อผ่าแบบเฉียง
ผ่าแค่สองขีดพอครับผมแล้วก็จะมาผ่าตรงนี้อีกทีนึง
ๆอ๋อ เดี๋ยวครับท่านครับผ่า2 ขีดพอแล้วอีก8 ขีดไปทำอะไรอ่ะ
อ๋ออีก8 ขีดเก็บไว้กินวันหน้าครับ
เอา
ครับเก็บไว้กินวันหน้านะโอเคนะ
โอเค
ครับผมนี่แล้วปลาสลิดจุดที่อร่อยที่สุดนะครับผมจะบอกให้เลยครับตรงท้องปลาสลิดนี่เลยครับ
ตรงไหนครับ ตรงท้อง
ครับผมเนี่ยคุณแกะมาตรงนี้นะครับ
โอ้โห
มันจะมีมันตรงนี้เยอะมากเลยเนี่ยตรงนี้คือสิ่งที่อร่อยที่สุด
ครับครับ ตรงนี้ครับ
ครับผมของปลาสลิดแต่บางท่านไม่รู้ครับไม่รู้ไปผ่าตรงนี้
โอ้โห ครับ
แล้วทอดมันตรงนี้หายหมด
อ๋อ
มันตรงนี้หายหมดคือ ตรงนี้คือความอร่อยของปลาสลิดโดยเฉพาะ
ครับ แล้วไอ้ปลาสลิดเนี่ยไอ้นี่เขาเรียกอะไรครับ
อันนี้ไข่ปลาสลิดครับ
แสดงว่าปลานี่ตัวผู้เลยครับมีไข่
อันนั้นผมไม่แน่ใจ
<laughs> บ
บริษัทเคดีทาวน์กรุ๊ปจำกัดผลิตและจำหน่ายเหล็กนั่งร้านวัสดุก่อสร้างและรับซื้อเศษเหล็กโลหะจากโรงงานอุตสาหกรรมรับออกแบบสร้างบ้านอาคารทุกชนิดอย่าลืม
กนกโปรดักต์ ผู้นำด้านระบบน้ำและอุปกรณ์การเกษตรที่ครบเครื่องครบครันครบวงจร เพื่อเกษตรกรไทยได้ก้าวไกลในระดับประเทศและระดับโลก สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 02 451 1111 หรือ www.kanokproduct.com
มาแล้วรำวงพื้นบ้านตำนานสามชาติด้วยระบบไฟแสงสีเสียงนักร้องดารานางรำตลกเต็มเวทีสนับสนุนโดยบริษัทบุษราคำเรคคอร์ดติดต่อเลย 0839155926 ออตเทอร์โบ
ช่วงเกษตรบันเทิง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังชมเราอยู่ทางบ้าน
รายการเกษตรบันเทิง
จาก ครับผมวันนี้เรามาอยู่ที่ไหนกัน
ที่ตลาดสดคลองด่าน
บริหารงานโดย
บอส
ชานนท์
ชานนท์
นี่ครับผม
เมื่อกี้เราไปไหนมานะ
เอ้าผมไปบ่อยเลี้ยงหอยแครงอะสิ
ไปบ่อเลี้ยงหอยแครงมา
ดูสิเนี่ยไปแป๊บเดียวหน้าดำเมียงไง
มันดำอยู่แล้ว
นึกว่าแดดมันแรง
โอ้แดดแรงเนี่ยโอ้โหมาที่นี่ใหญ่โตมากนะฮะโอ้มีรายการอาหารมากมายอาหารตามสั่งใช่ไหมร้านไอศครีมนะอะไรร้านซูบิ
ครับผม ซูชิ
ซูชิกาแฟสดกาแฟโบราณก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านเสื้อผ้าแฟชั่นชั้นนำร้านอาหารอื่นๆอีกมากมายเอาหลับ โอ้แล้วอะไรที่ดีที่สุดที่นี่
ที่นี่ของคลองด่านนะฮะ
ครับ
แล้วตลาดที่นี่ที่มีขายด้วยนั่นคือหอยแครงเพราะเมื่อวานเราไปกันมา
เราไปไอ้บ่อหอยแครง
ไปบอกหอยแครงอะดิ
ที่นี่มีขายเลยหอยแครง
พูดถึงเรื่องหอย
เป็นไงฮะ
หอยที่นี่เป็นหอยที่สะอาดแล้วก็ผ่านการคัดกรองตรวจสอบมาเรียบร้อยแล้ว
หอยสะอาดผ่านการคัดกรอง
ครับผม
ผ่านอะไรมาครับ
เอ้าหอยที่นี่มีอย.นะคุณ
มีอย.มันเป็นได้ไงหอยมีอย.
คุณลองสะกดคำว่าหอยสิ
หอย
แน่มีอย.ถือว่าผ่าน
ผ่านแล้วแปลว่าอร่อย
ครับผม อย.องค์การอาหารและยาครับผม
และยาอ๋อ นึกว่าอย.แปลว่าอดอยาก
<laughs> ไม่แน่นะคุณแต่ที่นี่มาที่นี่คุณไม่มีอดเพราะว่าของกินเราเยอะ
โอ้โหมาหาบอสชานนท์ก็อิ่มเลยพวกเรา
บอสชานนท์เขาจะสั่งชาเขียวให้พวกเราทาน
ไม่ใช่เอางี้ เรื่องหอยกี่คุยเรื่องหอย
ผมเนี่ยบอกตรงศึกษาหอยมาตั้งแต่เด็ก
หอยนี่มีอะไรชนิดใช่ไหม
มีเยอะมากเลยผมรู้จักเกี่ยวกับเรื่องหอยดี
มีลายพันธุ์ด้วย
ใช่
โอ้ยคุณนี่เก่งสันทัดเรื่องหอยนะ
แน่นอนครับผม
อธิบายเรื่องหอยให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
หอยเนี่ยผมจะอธิบายธรรมดามันก็จะไม่เข้าใจ
อธิบายแบบไหนครับ
อธิบายแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าโบกมือย่อยย่อยบอกน้องจะไปทะเล
ยังไงครับ
ออกเรือมาแสนวาเวกลับจากทะเลจะจับหอยมาฝากเธอแต่ดำแต่ดำแต่ดำแต่เอ้าฝันไปว่าจะจับหอยเป็นแสนแล้วเอาไปฝากแฟนแล้วมันดังใจว่านู่นหอยโขงนี่ก็หอยขมดุดดุดอมอมแล้วก็งมขึ้นมาหอยอะไรตัวใหญ่ละเชื่อนะฝ่ามือยังเหลือได้อีกนะน้องจ๋า
แต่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  เฮ้ย ชะ นั่นแหละ นั่นแน่
หอยมีทั้งเล็กทั้งใหญ่
ชะหอยมีทั้งเล็กทั้งใหญ่
หอยมีทั้งเล็กทั้งใหญ่หอยเก่าหอยใหม่มีหลายราคาแต่แต่ดำแต่ดำแต่ดำแต่
แต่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 
อานุ่นหอยแครงนี่หอยแมงกะพรุนหอยสั่งมีรูชอบอยู่ตามแอ่ง
นั่นแหละ
หอยไหนก็ไม่เคยปฏิเสธ
ว่า
หอยไหนก็ไม่เคยปฏิเสธแต่หอยโลกเอ็ดกับผมขอลา
แต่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 เที่ยงจึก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 
ป่ะ แต่แดมแต่แดมแทม
เอาไม่เลยไปไหนนะครับไปไหน
มาครับ ไปดูหอยกัน
บริษัทเคดีทาวกรุ๊ปจำกัดผลิตและจำหน่ายเหล็กนั่งร้านวัสดุก่อสร้างและรับซื้อเศษเหล็กโลหะจากโรงงานอุตสาหกรรมรับออกแบบสร้างบ้านอาคารทุกชนิดอย่าลืม
กนกโปรดักต์ ผู้นำด้านระบบน้ำและอุปกรณ์การเกษตรที่ครบเครื่องครบครันครบวงจร เพื่อเกษตรกรไทยได้ก้าวไกลในระดับประเทศและระดับโลก สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 02 451 1111 หรือ www.kanokproduct.com
มาแล้วรำวงพื้นบ้านตำนานสามช่าด้วยระบบไฟแสงสีเสียงนักร้องดารานางรำตลกเต็มเวทีสนับสนุนโดยบริษัทบุษราคำเรคคอร์ดติดต่อเลย 0839155926 ออตเทอร์โบ
ช่วงเกษตรบันเทิงเชิงสาระ
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเกษตรบันเทิงเชิงสาระกับกระผมฉลองเจยาคมนะครับ คุณผู้ชมครับผมได้ทิ้งท้ายไว้ในตอนที่แล้วว่าการทำเกษตรนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรเพื่ออุตสาหกรรมหรือเกษตรมหภาคเกษตรขนาดใหญ่เนี่ยนะครับหรือว่าเกษตรจุลภาคเกษตรเพื่อบริโภคเองเนี่ยนะครับเราต้องมีองค์ประกอบสำคัญอย่างน้อย4ประการ นั่นก็คือดิน2น้ำ3พลังงาน4ปุ๋ยนะครับแต่ถ้าเพื่อการขายก็ประกอบอย่างที่5เข้าไปคือตลาดครับในตอนนี้ผมจะขออนุญาตพูดคุยเรื่องดินครับ คุณผู้ชมครับประเทศไทยของเรานับว่าเป็นประเทศที่โชคดีมากนะฮะถ้าจะถามกันง่ายๆว่าดินคืออะไร ผมคงจะนิยามแบบง่ายๆสั้นๆว่าดินคือเปลือกโลกชั้นนอกสุดและดินคือที่อยู่อาศัยของมนุษย์และสัตว์นะครับและถ้าในทางการเกษตรนั้นดินเป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งเพราะว่าการเกษตรไม่ว่าเพาะปลูกหรือเลี้ยงสัตว์เนี่ยนะครับต้องทำบนดินนะครับ คุณผู้ชมครับประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับเป็นประเทศที่โชคดีอย่างที่ผมเรียนไปแต่ต้นว่าเนื่องจากว่าเรามีพื้นที่ดินเนี่ยครับใช้เป็นที่อยู่อาศัยและทำการเกษตรได้ทั้งหมด นะครับไม่เหมือนกับประเทศอื่นๆที่ มีเนื้อที่มากมายก็จริงแต่เนื้อที่นั้น ใช้การเกษตรไม่ได้เช่นมีทะเลทราย มีน้ำแข็งนะครับเหล่านี้แต่ของเรานะครับในประเทศเรานั้นเรามีเนื้อที่อยู่ที่ประมาณ 320 ล้าน ประมาณนะฮะ320 ล้าน เรามีเนื้อที่อยู่ที่ 513,120 ตารางกิโลเมตรนะครับเมื่อเป็นไร่ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ320 ล้านไร่นะครับทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับตั้งแต่เหนือสุดของประเทศยันใต้สุดของประเทศเอาเป็นว่าตั้งแต่แม่สายยันอำเภอเบตงนะครับเราใช้ในการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์อยู่อาศัยได้หมดนะครับเราไม่มีทะเลทรายไม่มี ดินแดนที่เป็นหิมะอะไรเหล่านี้นะครับแม้ว่าบางแห่งจะถูก แทรกด้วยพื้นน้ำแต่ก็ยังเป็นพื้นน้ำที่อาศัยของสัตว์ที่มีประโยชน์ต่อการเกษตรนะครับแล้วก็แม้ว่าบางแห่งจะเป็นภูเขาคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าภูเขาตั้งแต่เชียงรายยันสุไหงโกลกเนี่ยนะครับก็เป็นภูเขาที่มีพืชขึ้นนั่นหมายความว่าเป็นพื้นที่ที่ใช้ทำการเพาะปลูกได้นะครับทีนี้ ต่อไปนี้ผมขอฝากสารไปถึงกลุ่มพี่น้องเกษตรกรที่จะต้องเริ่มต้นใหม่กันเนี่ยครับขออภัยนะครับบางคนที่เริ่มอยู่แล้วก็ทำต่อและกลุ่มที่จะต้องกลับไปทำนั่นคือกลุ่มคนตกงานที่ผมพยายามพูดถึงบ่อยๆและจะพูดถึงเกือบจะทุกเทปละเพราะผมแคร์คนกลุ่มนี้มาก นะครับ พี่น้องคุณผู้ชมที่จะกลับไปสู่ภาคเกษตรกรต่อไปนี้ไม่ใช่อย่างที่เคยเป็นนั่นก็คือเกษตรกรที่เคยเป็นนั่นก็คือเป็นการเรียนรู้จากบรรพชนพ่อแม่ออกมามีลูกก็สอนลูกให้ทำเกษตรนะครับแต่ต่อไปนี้ไม่ใช่เป็นอย่างนั้น คนที่จะกลับไปสู่ภาคเกษตรกรคือบัณฑิตที่ตกงานไม่ได้ถูกสอนให้ทำเกษตรแต่ถูกสอนให้ทำบัญชีถูกสอนให้เป็นวิศวะถูกสอนให้เป็นอะไรต่อมีอะไรที่ไม่ใช่การเกษตรแต่จำต้องทำเกษตรเพราะฉะนั้นเรื่องที่ผมจะพูดจึงค่อนข้างจะมีความสำคัญและทำความเข้าใจกันได้ ที่ดินนะครับของเราไม่ว่าจะเป็นภูเขาทุ่งนาหนองน้ำนะครับแล้วก็เป็นหินดินทรายกรวด คุณผู้ชมครับ ทั้งหมดที่ผมพูดมานั้นใช้ทำการเกษตรได้หมดเลย แต่ปัญหาของเรานั้นก็คือเรามีความเชื่อเดิมๆกันอยู่ว่าที่ดินแปลงนี้ปลูกพืชไม่ได้ที่ดินแปลงนี้ปลูกพืชชนิดนี้ไม่ได้ปลูกพืชชนิดนั้นไม่ได้นะครับแล้ววิธีการของเราก็คือจะต้องมีที่ดินเยอะๆถึงจะทำการเกษตรได้นะครับเพื่อที่จะผลิตเกษตรเยอะๆแล้วส่งไปขายให้ได้คุ้มค่าต่อไปนี้ในวิถีใหม่หรือว่า New Normal นะครับเลิกคิดอย่างนี้ครับ เราคิดอย่างนี้ไม่ได้แล้วเพราะระบบอุตสาหกรรมของประเทศเราอย่างที่ทราบว่ามันดับเครื่องยนต์ลงไปแล้วเหลือแต่เกษตรที่จะผลิตมาในแบบของจุลภาคหรือว่าในแบบที่เพื่อการบริโภคเองเนี่ยนะครับ พอเรามาที่ดินเนี่ยนะครับมันมีความสำคัญในการเพาะปลูกอันดับหนึ่งก็จริงนะครับแต่ทีนี้ คุณผู้ชมครับเราสามารถใช้ที่ดินเนี่ยให้เกิดประโยชน์คุ้มค่าที่สุด ประเทศเรามีเนื้อที่ที่ดินเท่าเดิมแต่ที่ดินที่เหมาะที่จะใช้ทำการเกษตรนะครับน้อยลงมากเพราะเราเสียพื้นที่ดินให้กับเป็นที่อยู่อาศัยเสียที่ดินให้กับระบบอุตสาหกรรมเป็นถนนหนทางเป็นอะไรตรงนี้อะไรมากมายจนกระทั่งเราเหลือพื้นที่ที่ดินน้อยมากและทีนี้เราทำอย่างไรกับที่ดินที่มีอยู่จำนวนน้อย นะครับบัณฑิตบางคนกลับไปยังหมู่บ้านตัวเองแล้วเนี่ยนะครับพบว่าที่ดินแทบจะไม่พอทำการเกษตรแล้วได้ผลประโยชน์เลี้ยงชีพได้เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าที่ดินที่จำนวนมากพ่อแม่เราเคยมีนะครับที่ดินเหล่านั้นสูญหายไปหายไปไหนหายไปเพราะขายส่งเราเรียนนะครับ พอเราเรียนจบกลับบ้านเราเลยไม่มีที่ดินเหลือนะครับเราจะเอาที่ดินมาทำการเกษตรก็เลยไม่ได้แต่ทีนี้เมื่อเรามีที่ดินน้อย จะทำอย่างไรที่ดินน้อยนั้นเราก็ต้องใช้ที่ดินอันจำนวนน้อยนิดนะครับให้เกิดประโยชน์ในทางการเกษตรหรือเพาะปลูกนะมากที่สุด ผมไปเห็นมาแล้วครับคุณผู้ชมครับว่าที่ดินจำนวนน้อยสมมติว่าที่ดินจำนวนครึ่งไร่เนี่ยสามารถทำให้มันเป็น5ไร่ได้เลยแต่จะทำอย่างไร ขอเป็นตอนหน้าครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังสำหรับตอนนี้ขอจากลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
เกษตรบันเทิงมาแล้วมาแล้วเกษตรบันเทิงเรื่นเริงเรียนรู้การเกษตรมาแล้วเกษตรเกษตรบันเทิงชาวไร่ชาวสวนชาวนา